สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
บ้านสวนบรรยากาศที่ร่มรื่นเป็นธรรมชาตินะคะ ท่านใดชื่นชอบวิวภูเขาเป็นธรรมชาติแบบนี้นะคะ แปลงนี้ค่ะอยู่แบบส่วนตัวเลยค่ะทุกท่านโอโซนดีมากๆนะคะ เป็นแปลงที่เราคัดสรรมานำเสนอให้ชมนะคะ เหมาะสำหรับท่านที่รักธรรมชาติและต้องการความสงบนั่นเองค่ะ พื้นที่กว้างขวางค่ะขนาดกว่า 300 ตารางวานะคะ ซึ่งบนพื้นที่มีบ้านสองหลัง มีผลไม้พืชผักรอบบ้านเลยค่ะ ขับรถเข้าบ้านแบบสายเขียวนะคะ เพราะสองข้างทางมีแต่ต้นไม้วิวภูเขาและสวนผลไม้ต่างๆค่ะ อยู่ที่ชากบกอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะคะ แปลงนี้นะคะราคา 1,600,000 บาทเท่านั้นค่ะทุกท่านได้ที่ดิน 300 กว่าตารางวา และยังได้บ้านพักอีก 2 หลังเลยทีเดียวค่ะ สนใจนะคะสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชมพื้นที่แปลงจริงค่ะ ท่านสามารถโทรคุยสอบถามและนัดเข้าชมได้โดยตรงกับผู้ขายเลยนะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยทีเดียวค่ะ แอดมินได้ใส่รายละเอียดเบื้องต้นพร้อมเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้เรียบร้อยเพื่อจะได้สะดวกต่อการติดต่อและนัดชมพื้นที่นะคะ ในวันนี้ทางเราต้องลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ